สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ หลังจากคลิปที่แล้วที่เราพาทุกคนไปรับรูนกับกุญแจมาแล้ว ในคลิปนี้นะคะ เราก็จะพาทุกคนไปรับของฟรีชิ้นแรกกันเลยค่ะ ก็จะเป็นก้อนเนื้อนี้เลยนะคะ ให้ทุกคนนะคะเข้าแมพ Halloween Spotlight มาได้เลยค่ะ แล้วเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ให้ทุกคนเดินตามเรามาได้เลย เข้ามาที่อุโมงค์ที่1นะคะ ทุกคนจะใช้รูนทั้งหมด 2 อันค่ะ ตอนนี้นะคะ ทุกคนจะยากนิดนึงนะคะ แล้วเมื่อขึ้นมาได้แล้วให้ทุกคนนะคะ เดินตามเรามาได้เลย เข้ามาที่ประตูวาร์ปตรงนี้เลยค่ะ แล้วเมื่อเข้ามาแล้วให้ทุกคนนะคะ เดินตามแสงไฟไปได้เลย สามารถเดินตามเราได้เลยนะคะ ทุกคน แต่ว่าเราจะปิงๆนิดนึงนะคะ
Usually it's something that moves.
แล้วเมื่อทุกคนนะคะเดินมาถึงตรงนี้แล้วให้ทุกคนเดินตามเรามาได้เลย เข้ามาที่ประตูตรงนี้ก่อนนะคะ วิธีการรับของฟรีก็คือทุกคนนะคะจะต้องไปแตะแบบนี้ทั้งหมด 4 อันค่ะ อันนี้หาง่ายนะคะ ทุกคนเพราะว่าแสงมันจะค่อนข้างที่จะสว่างนะคะ อันนี้เราปิงนิดนึงนะคะ ทุกคน อันที่3นะคะก็จะอยู่ตรงนี้ อันที่4นะคะ ทุกคนก็จะอยู่ตรงนี้เลย ส่วนอันที่5นะคะ ทุกคนเราก็จะได้รับของฟรีชิ้นนี้ไปแล้ว ให้เดินเข้าไปแล้วกดคำว่าเคลมได้เลยค่ะ แล้วก็จะมีเหรียญตาขึ้นนะคะ ทุกคนแสดงว่าเราได้ของฟรีชิ้นนี้ไปแล้ว คลิปหน้านะคะ ทุกคนจะเป็นอะไรนะคะ ก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ